คิดไม่ถึงเลยว่าทั้งสองคนจะกลายมาเป็นมารแบบนี้ โมฮาวหลีก็บอกไม่ว่าสิ่งใดที่จะเอาชนะเจ้าได้ข้าก็ทำทั้งนั้นแหละคิดว่าตัดระเซียนของข้าไปแล้วข้าจะทำอะไรเจ้าไม่ได้อย่างนั้นหรอ นางเอกก็ถามว่าโมฮาวหลีเป็นคนฆ่าอูโยใช่ไหมเทพซินหลานจึงพูดอูโยไม่ยอมคุกเข่าให้ข้าข้าก็เลยมอบความตายให้เขาซะเลยและยังขิงอีกว่าเผ่ามารชเวียนหมิงของนางเอกนั้นช่างเปราะบางซะเหลือเกินนางเอกโกรธมากขึ้นไปอีกใช้อาวุธสู้กับพลังเวทของเทพซินหลานตัวต่อตัวส่วนพระเอกนั้นก็ตีฝีปากกับโมฮาวหลีต่อข้าคงจะใจดีเกินไปที่ไว้ชีวิตเจ้าโมฮาวหลีก็ตอบกลับที่เจ้าไว้ชีวิตข้าเจ้าก็แค่อยากจะทรมานข้าไม่ใช่หรอและสองหนุ่มก็ใช้พลังเวทสู้กันอย่างดุเดือดกลับมาทางฝั่งสาวๆนางเอกที่ขนนกสีเพลิงเพิ่งจะงอกพลังเวทของนางเลยยังไม่กลับมาทำให้ครั้งนี้นางเอกเพลียงพล้ำให้กับเทพศิลานไปส่วนทางฝั่งพระเอกก็บอกกับโมฮาวหลีว่าเสด็จพ่อให้กระดุมสวรรค์ไว้กับโมฮาวหลีก็จริง